สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสาธิตการสอนในเรื่องของการอ่านสะกดคำทั้งที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราแล้วก็ไม่ตรงตามมาตราค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ เชิญชมเลยค่ะ อ่ะบอกเลย สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้อากาศหนาวไหมคะ หนาวแต่ว่าเราใจสู้นะเนาะเอาโอเคค่ะโบกมือหนึ่งครั้ง ทำดีๆลูกทำดีๆมือ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ตบดีๆมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ่ะมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือชักแงะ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 ชัก สโลแกนป.1 1 2 3ใน3 เดือนเราทำได้เราทำได้เราทำได้เย้ โอเคดีมากค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงดัง ยังไม่ดังหากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงดัง พร้อมไหมคะ อ้าวเราจะมาอ่านสะกดคำอ่านตามครูนะคะ คำที่หนึ่ง ขออือคือคือนอคืนคืนไม่โทขึ้น เต้าโตโตนอคนคนไม่โทขึ้นนอยในไม่โท ขึ้นต้นไม้ คำที่ผสมสระโอถ้ามีตัวสะกดเมื่อมีตัวสะกดสระอะไรจะหายไป สระโอหายไปเขาเรียกว่าสระโอลดรูปนะลดรูปไม่เจอรูปสระโอเลยนักเรียนอย่างงงนะคะถ้าเจอนักเรียนเงยหน้าอ่านมามองครูค่ะ ถ้านักเรียนตัว มีคนบอกให้เราอ่าน เราก็ต้องอ่านได้ พยัญชนะเรียงกันสองตัวโดยอะไรเลยนั่นคือผสมสระอะไร สระโอโอเคดีมากค่ะขอคือไม่โตขึ้น ถ้าใครแจกลูกดังๆ คนนั้นจะอ่านหนังสือคล่อง นั่งตัวตรงค่ะ นั่งตัวตรงลูก นั่งตัวตรงเอาเก็บไว้ นั่งตัวตรง ฟ้าใสนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงค่ะ นั่งตัวตรงแล้วเวลาแจกลูกแจกดังๆ อ้าปากกว้างๆให้เต็มเสียง ภาษาไทย ภาษาที่เราใช้สื่อสารเนี่ย เราจะต้องพูดให้ชัด เสียงดังฟังชัด อย่าให้ครูได้พูดเสียงดังมากเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
ครูไปหาหมอมาแล้วนะ หลอดเสียงอักเสบนะ เพราะว่าเด็กนักเรียนห้องเราเยอะแล้วทีนี้ก็ยังไงอ่ะครูได้ตะเบงเสียงแรงเสียงดัง เพราะฉะนั้นก็คุยกันเบาๆเราก็ รู้เรื่องนะ เพราะว่าถ้านักเรียนตั้งใจฟังอ่ะครูไม่ต้องพูดเสียงดังเลย โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ต่อไปคำที่สองค่ะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าสัตว์ นักเรียนคะคำว่าสัตว์ตัวอะไรสะกด ตัวอะไรสะกด ตัวเต่าอยู่ในมาตราแม่อะไรลูก แม่กดดูได้ไงก็คือดูที่คำอ่านใช่ไหมคะ แล้วตัววอแหวนนี่ออกเสียงไหม การันไม่ทันนะคะ การขาเสียงคำสอนเตรียมร้องมาเป็นคำกรจัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจ การันไม่ทันนะคะเก่งการขาเสียงคำสอน มาเป็นคำกรจัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจถามนักเรียน นักเรียนมีหน้าที่ฟังแล้วก็ตอบ ครูจะถามครูถามว่าการันคืออะไรไม้อะไร การันหรือไม้ทันตฆาต นะความหมายเดียวกันทันตฆาตแปลว่าฆ่า ถ้าไม้ทันตฆาตไปวางบนพยัญชนะตัวใดจะฆ่าเสียงพยัญชนะตัวนั้นแต่บางคำบางตัวนะไม้ทันตฆาตฆ่าทั้งเสียงพยัญชนะแล้วก็ฆ่าทั้งเสียงสระ ทั้งเสียงสระอย่างที่ครูยกตัวอย่างใช่ไหมคะคำว่าคำพันใช่ไหม ใช่ไหมคะ เนี่ยชื่อครูเนี่ยมีทั้งสระอูแล้วก็ทอทงสระอูแล้วก็กาลัน ทันตฆาตตัวนี้จะฆ่าทั้งพยัญชนะแล้วก็ฆ่าทั้งสระ ฆ่าเสียงของพยัญชนะกับสระบางตัวไม้ทันตฆาตฆ่าอย่างเดียวคือฆ่าพยัญชนะนักเรียนฟังครูแล้วคิดตามนะคะอย่าเล่นนะคะ อย่าเล่นนะคะ ตั้งใจฟังลูกอย่าเล่นเนี่ยหูเนี่ยตาดูหูฟังต้องตั้งใจฟังคุณครูเดี๋ยวไม่เข้าใจนะลูกนะ
ค่ะ
ถ้าใครฟังไปเล่นไปจะไม่รู้เรื่องเพราะว่าครูจะสอนหลักภาษาไปพร้อมกันเลยนะคะเพราะว่าอ่านว่าสัตว์อันนี้คือคำอ่านนะ
ครับ
รู้ได้ยังไงว่าเป็นมาตราแม่กดดูคำอ่านก็รู้เลยว่าคำที่สะกดในมาตราแม่กดเวลาเขียนคำอ่านเขาจะแทนด้วยตัวอะไร
ดอเด็ก
ดอเด็กโอเคค่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ จักรยานจออาจาจากอรอจักดังๆค่ะจออาจาจากอรอจักเรียนฟังนะคะ กอไก่กับรอเรือเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กบ รู้ได้ยังไงอ่ะนี่ไงจออาจาจากอจักใช่ไหมแต่เวลาอ่านออกเสียงเราจะอ่านจัก แล้วก็กระยาน อันนี้จะเป็นจักระจักระมีรอเรือควบด้วยจักระแล้วก็ยานเข้าใจไหมคะเวลาเขียนคำอ่านเราจะแทนด้วยตัวรอเรือด้วยเป็นจักรยาน จักรยานเพราะว่าเราอ่านรอเรือตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นการอ่านการเขียนคำอ่านก็ต้องมีรอเรือเข้าใจไหมคะ แล้ว อันเนี้ย เป็นตัวอะไร ไม้หันอากาศทำไมถึงเป็นไม้หันอากาศแต่อ่านออกเสียงห่างเพราะอะไร
เพราะว่า มีตัวสะกด
สระอะนั้นอยู่ข้างหลังจงระวังตัวสะกดวิ่งไล่ขยับแล้วก็มาไกลๆจ้าขยับแล้วก็มาไกลๆจ้ายังน่าแปลกใจแล้วไปอยู่ข้างบนจะปาระปะทะปะทะจงจำไว้นะนักเรียนทุกคนบอกสระอะถ้ามันไม่มีตัวสะกดมันก็จะอยู่ด้านหลังใช่ไหม แต่ถ้ามีตัวสะกดมาไล่ที่มันก็วิ่งขึ้นไปอยู่ข้างบนเป็นไม้หันอากาศใช่ไหมคะเปลี่ยนจากอาเป็นไม้หันอากาศจากกระยาน ดูดีๆเวลาดูดีๆดูดีๆเวลาเขียนเราจะได้เขียนถูกชนันวิทย์ครั้งที่หนึ่ง อันนี้คือเป็นการเตือนคล้ายๆกับว่า จะลบแล้ว นะจะลบหนึ่งแล้วนะคะใครไม่ฟังนะอ้าวจักรยาน จักรยาน เดี๋ยวครูจะบวกหนึ่งให้ด้วยนะสำหรับคนที่ตั้งใจฟังแล้วก็ตอบคำถามของคุณครูทุกคำถามแล้วก็ตาดูหูฟังนะคะต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะ เรามาสะกดพร้อมกันชอยชื่อชื่อเราชื่อชื่อไม่เอกชื่นชอ รู้ได้ไงว่าเป็นสระโอเพราะอะไร สระโอลดรูปก็เลยไม่มีรูปเลยใช่ไหม ถ้าสระโอไม่ลดรูปก็เช่นคำว่าโต๊ะ คำว่าโต๊ะคำว่าโป๊ะคำว่าโละ คำว่าอะไรอ่ะ โอะก็ได้ นะคะ อันนี้คือชอโชโชมอชม สระอือมีกี่ขีดสระอือมีกี่ขีด
สองขีด
ชออือชื่อชื่อนอชื่นชื่นไม่เอก สระอือก็เหมือนกันนะนักเรียนถ้า ครูพุทธิชัยคะขอไว้บอร์ดด้วยค่ะ เราจะมีคุณครูพุทธิชัย พุทธิชัยมีไม่รู้นั่นแหละอยู่เลย ไหมลูกไว้บอร์ด ชื่นชม ชื่นชม โอเคค่ะ โอเคลูก คุณครูวุฒิชัยนามสกุลอะไรนะ
เสมอทรัพย์ครับ
เสมอทรัพย์ คุณครูประจำชั้นป.1 ค่ะ มีคุณครู2คนนะคะป.1 คุณครูวุฒิชัยก็จะเป็นครูจะช่วยคุณครูพันตุลากัน และเรียนดูคำว่ามืออ้าว มออือมือสะกดดังๆมออือมือ มี2ขีดแล้วก็มีออ่างคำว่ามือเนี่ย มีตัวสะกดไหม มีไหม นักเรียนดูนะคะมอม้าเป็นพยัญชนะต้นสระอือสระอือเราเขียนอย่างนี้นะลูกนี่สระอือเขียนอย่างนี้แล้วก็มีออ่างด้วย อ้าวโทษทีอันนี้คือรูปสระอือนะคะ รูปสระอือจะต้องมีแบบนี้นะคะ เนี่ยรูปสระอือต้องเป็นแบบนี้นะคะ แต่เมื่อมีตัวสะกดมาปั๊บเนี่ยมีตัวสะกดมาปั๊บมออือมือมือดอ มออือมือ มือดอมืด เห็นไหมคะมีตัวสะกดมาปั๊บ อะไรจะหายไป ไอออ่างจะหายไปทันทีเลยแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดรูปสระอือก็คือตัวนี้กับออ่างใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่นะคะสระอือคือมีตัวนี้สระอือตัวนี้2ขีดกับออ่างนะนั่นคือรูปสระอือเมื่อมีตัวสะกดมาปั๊บ มันก็จะตัดออ่างออกทันทีเลยไล่ที่ออ่างไล่ไปไหนอะไล่ชิวชิวชิวไปไกลๆเลยใช่ไหม ไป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 ฉันมาแล้วคือตัวสะกดมาไล่ที่โอเคไหมคะ สะกดอีกครั้งหนึ่งค่ะชออือชื่อชื่อนอชื่อชื่อนี่ชื่อชออูชื่อ ชนันวิทย์สะกดให้ครูฟังหน่อยลูก สะกดดังๆยืนขึ้นลูก ดูซิชนันวิทย์จะสะกดได้ไหม
ชออือชื่อ ชนอชม เมฆชื่น ชอโชชื่อมอชม ชื่นชม
ตบเสียงดังๆด้วยค่ะตบมือดังๆด้วยค่ะเก่งมากค่ะ ยอดเยี่ยมเลยเห็นไหมชนันวิทย์ตั้งใจเรียนแล้วนะครูให้บวกหนึ่ง ให้บวกหนึ่งนะลูกนะหนูต้องตั้งใจอยู่กับครูตลอดนะลูกนะอย่าวอกแวกต่อคำต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ มาอะไรคะไปด้วยปลอปอปอปอดปออาพะพะยอไพ อ้าว ปลอปลอปอดปลอดพออาพะพะยอภัยปลอดภัยนักเรียนดูคำว่าปลอดภัย ปอปลาอันนี้คำว่าปลอดนี่เป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ แท้หรือไม่แท้ แท้ไหมคะ คำว่าปลอดเนี่ยควบกล้ำแท้ไหมปลอดแท้ไหมปลอด เรียนรู้เอาเรียนรู้เรียนรู้คำควบกล้ำเร่งจดจำรอรอปอดัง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 สามตัว ออกเสียงรอ ป้าแช่ม เครือสุดสวย ครอบครัว คำว่าปลอดเป็นคำควบกล้ำแท้ควบกล้ำลอลิงนะคะคำว่าภัยล่ะ ภัยนักเรียนดูพออะพะ พายอภัยนักเรียนดูนะการเขียนคำอ่านเราจะเขียนปลอ บลปปรปอดถ้าเป็นคำควบกล้ำเนี่ยเราเขียนคำอ่านเราต้องมีตัวควบกล้ำมาด้วย คำว่าภัยล่ะเขียนอย่างไร คำอ่านของคำที่อ่านออกเสียงไอต้องใช้แทนสระไอไม้มลายเท่านั้นเข้าใจไหม ใส่แบบนี้นี่การเขียนคำอ่านนักเรียนต้องเขียนแบบนี้นะคะนี่พอไอภัยแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ปลอดภัย ถ้าอาศัยล่ะ อาศัย สอสาราครูบอกแล้วเวลาเขียนคำอ่านเปลี่ยนเป็นอะไรสออะไรคะ สอสาราสอฤาษีเปลี่ยนเป็นสออะไร สออะไรคะ ดังๆเลยค่ะ ครูจะเขียนคำอ่านอาศัยแบบนี้นะยกตัวอย่างให้เห็นว่า ไอยะที่มีไม้หันอากาศแล้วมียอยักษ์เวลาเขียนคำอ่านเราจะอ่านออกเสียงเราจะเขียนแทนสระไอไม้มลายฟังดีๆลูกตั้งใจฟังเอามือวางไว้ที่บนโต๊ะเลยค่ะ วางบนโต๊ะแล้วฟังแม่เข้าใจไหมครับ ใสนักเรียนดูใสคือใส่สระไอไม้อะไร ไม้มลาย นักเรียนดูนะคะนี่คือคำอ่านฟังดู คำอ่านของคำว่าอาศัย นักเรียนโตขึ้น อย่างป.2 ป.3 ป.4 ป.5 เขาจะให้นักเรียนเขียนคำอ่าน จงเขียนคำอ่านคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา นักเรียนดูดีๆนะคะสอสาราหรือสอฤาษีถ้าเขียนคำอ่านเราจะเขียนแทนด้วยสอเสือเท่านั้นเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
คำที่อ่านออกเสียงไอเนี่ยสออาสาใสยอใส เราแทนด้วยสระไอไม้มลายเท่านั้นเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
เห็นไหมปลอดภัยก็เขียนแบบนี้ เข้าใจไหมลูก
ครับ
โอเคครูเขียนให้ดูนะคะว่าคำว่าปลอดภัยเนี่ยปลอดเป็นคำควบกล้ำเวลาเขียนคำอ่านก็ต้องนำลอลิงมาด้วยเพราะเวลาเราอ่าน มีลอลิงไหม มีไหมลูก มีไหมคะ ตอบหน่อยลูกตอบหน่อยคนใดที่ตอบมากๆ ฟังครูแล้วก็คิดตามแล้วก็ออกเสียงตาม คนนั้นจะจำดีจะไปบันทึกที่ความจำที่สมองน้อยๆนี่แหละใช่ไหม ถ้าใครไม่ตอบนั่งเฉยๆไม่มีปฏิกิริยานั่งดีๆค่ะเอาแขนเสื้อออกมานี่ลูกดีๆลูกอย่าเล่นอย่าเล่น ไม่มีอุปกรณ์การเล่นเล่นเสื้อกันหนาวนี่ก็ไม่ได้นะคะติด-1นะลูกนะ เข้าใจไหมลูก แล้วหน้าหนาวต้องสวมเสื้อกันหนาวมาร่างกายจะได้อบอุ่นถ้าเราอบอุ่นแล้วก็เรียนอย่างมีความสุข เข้าใจไหมคะ เอาคำต่อไปค่ะ นักเรียนฟังดีๆลูกเพราะว่าครูสอนหลักภาษาไปพร้อมกับการอ่านคำ เอ้าอ่านว่าอะไรเนี่ย สะกดค่ะตอเอาเตาตอเมเตาคอลออากาคานอคาน เตาคลาน มีควบกล้ำไหม คำว่าอะไรเป็นควบกล้ำ คำว่าอะไรอ่านว่าอะไรคลานใช่ไหม เออาเป็นเอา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 เอารอไปไว้ตรงกลางใครๆก็อ่านว่าเอาใช่ไหมใครๆก็อ่านว่าเราเราเป็นนักเรียนเราต้องเรียนให้เก่ง เรียนเพื่อช่วยตัวเองไม่เกรงต่อความลำบากพอ A R เป็น A R เป็น สระเอาเป็นสระผสมระหว่างสระเอกับสระอาใช่ไหมคะ ตอเอาเตาตาเมเต่า รอรออากาคานอคาน เต่าคลาน นักเรียนเวลาอ่านออกเสียงลอลิงควบกล้ำคลาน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 พูดสิ คลาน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 พูดคลานเร็วๆคลาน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  เราจะออกเสียงควบกล้ำลอลิงได้เข้าใจไหมลูก เขียนถูกไหมเนี่ย เอาต่อไปค่ะ สะกดค่ะ ดังๆค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าอะไร อย่านั่งข้างลอยเด่นอานั้นเป็นเพื่อนอยู่ ใครเห็นใครก็รู้ว่าทั้งคู่นั้นคือสระอำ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 มารู้จักสระอำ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 เราจงจำให้ดีนะพอค่ะ อันนี้สระอือทำไมไม่มีออ่างเพราะอะไร มีตัวสะกดมาไล่ที่ใช่ไหมลูกเห็นไหมคะเห็นไหม ถ้ารูปสระอือจะเป็นอือตัวนี้แล้วก็ออ่างใช่ไหมลูก เก่งมากเลยค่ะ ลูกขาเก่งมากเลยต่อไปค่ะ สะกดค่ะนอนา เอามาอีกทีหนึ่งนอ อเอเอ น่าเอ็นดูใช่ไหม เอาเอ๊ะทำไมเป็นสระเอแล้วทำไมไม่มีอ่าล่ะ มันมีตัวอะไรมา ตัวอะไรมา ตัวสะกด เห็นไหมคะอเอเอเอ็นเอ็นเอกับอาเออาเป็นสระเอเอกับอา พวกเรามา ช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดี ลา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  ลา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 เออาเป็น เออาเป็น ถ้ามีตัวสะกดสระอาเปลี่ยนเป็นอะไรลูก ไม้อะไร ไม้ใจครูเขียนเหมือนเลขอะไร เลข8ไทยเก่งมากค่ะน่าเอ็นดูได้แล้วค่ะต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ สะกดดังๆเอาแขนเสื้อออกค่ะทำออกแขนเสื้อออกอย่าเล่นลูกอย่าเล่น อ้าว สะกดคำว่าข้ามถนนขออาขา ถนน ข้ามถนน เรามาเขียนคำอ่านคำว่าข้ามถนนนะ ดูนะคะ ขออาขาขามอขามขามไม่ถูกค่ะเอามาดูคำว่าถนนเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นค่ะมองมาตรงนี้ค่ะถนนนะคะ เอาถนน ถนอโอถนอ ถนนอถนน คำว่าถนนเป็นคำอักษรนำ กี่นาทีแล้วโอเคค่ะคำว่าถนนเป็นคำที่มีอักษรนำถออาทาสะกดดังๆลูก หอนอโอโนโนนอนน ถนนเราจะเขียนคำอ่านแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าขอไข่เป็นอักษรสูง ขอไข่เป็นอักษรสูงนอหนูเป็นอักษรต่ำอักษรสูงนำอักษรต่ำจะอ่านออกเสียงเป็นอะไรเป็นหอนำเข้าใจไหมลูก แล้วทำไมเราไม่อ่านถนนน่ะ อ่านถนนไม่ได้เพราะว่าถอถุงเป็นอักษรสูงมันนำหน้าอักษรต่ำปั๊บมันต้องอ่านออกเสียงเป็นหอนำทันทีเข้าใจไหมลูก เราต้องอ่านถนน เอาใหม่ถออาทะ หอนอโอโนโนนนน ถนน โอเค เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
อ้าว สะกดค่ะ1 2 3กรอเอือเกลือเกลือนอเกลือนเกลือไม่เกลือน ก็กล้ำแท้ไหม แท้ไหม กระเลื่อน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 เกลื่อนกระลาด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 เราจะพูดคำว่ากระเลื่อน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 เร็วๆเราจะออกคำว่าเกลื่อนได้ ออกเสียงควบกล้ำได้ เข้าใจไหมคะ แล้วก็กระลาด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  ถ้าควบกล้ำรอลิงนี่เราจะกระดกลิ้นขึ้นไปกระลาด สะกดถูกไหม จะเขียนได้ไหม
เขียนได้ค่ะ
ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นบทนี้ไหม
ไม่ค่ะ
คนละอันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันเอาครูยกตัวอย่างให้ดูอโนอานาอโนอานาโมอานะ
ไม่ยอม
เห็นไหมคะว่า เป็นไม้อ่านอากาศใช่ไหม มอมาไม่ยไมเวลาเขียนคำอ่านเราจะแทนด้วยไม้มาลาย เสร็จแล้วใช่ไหมลูก เอาทีนี้ให้เราอ่านออกเสียงนะครูจะทวนตั้งแต่คำหลังไปคำหน้าเอาอ่านว่าอะไรคะ ไม่ได้ยินค่ะดังๆเลยอ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรคะ ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ ต่อไป เยี่ยมค่ะ ต่อไปใครจะอ่านยกมือนะ อ่านว่าอะไรครับ
เต่าคลาน
เอาปรบมือให้จอนด้วยค่ะเก่งมากค่ะเยี่ยมเลยเอาใครจะอ่านอีกจองไว้เลยเอายืนขึ้นรอเลยค่ะ เอาไม่ใช่อันนี้อ่านแล้วเนาะ อ่านว่าอะไรลูก
ปลอดภัย
ปรบมือดังๆเลยค่ะ เอาใครจะอ่านอีกยกมือ ยืนขึ้นเลยค่ะ
ชื่นชม
ปรบมือดังๆค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ อ่านว่าอะไรคะ
จักรยาน
อ้าวชูมือตอบเลยนะชูมือใครจะอ่านใครจะอ่านอ่านว่าอะไรคะ
สัตว์
ปรบมือค่ะ แล้วทำไมไม่อ่านออกเสียงวอแหวนล่ะลูก เป็นอะไร เพราะเป็นอะไรถึงไม่อ่านออกเสียงวอแหวนเพราะอะไร มีไม้อะไร
ไม่
มีไม้ทันถ้าคาดค่าเสียงไว้ไม่ให้ออกเสียงใช่ไหม ฉันฆ่าเธอแล้วนะเธอห้ามออกเสียงใช่ไหมลูก เอาต่อไปค่ะใครจะอ่าน อ่านว่าอะไรคะอ่านแล้วพอแล้วค่ะเอาอ่านอีกก็ได้หนูอยากอ่านอ่านว่าอะไรลูก
ขึ้นต้นไม้
ปรบมือดังๆค่ะชื่ออะไรนะชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ โอโมเอารู้อ่านไหมเอายืนเลยค่ะวิภาดาวิภาดาอ่านว่าอะไรลูก
ช่วยเหลือ
ปรบมือให้วิภาดาด้วยค่ะเอาคนที่ยังไม่ได้อ่านยืนขึ้นเลยค่ะใครจะอ่านอ่านเลยค่ะ เอาหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่านว่าอะไรคะพร้อมกัน
ขึ้นต้นไม้ จักรยาน ชื่นชม ปลอดภัย ต่อต้าน ดื้อรั้น ไม่ดู ข้ามถนน เกินกว่า อนามัย สำรวจ
อะไร
ตำรวจ สถานที่ ตำรวจ โรงพยาบาล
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 อันนี้อ่านว่าอะไร
ธนาคาร
โอเคค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองด้วยค่ะ ผ่านค่ะผ่านอ่านผ่านอ่านผ่านค่ะไหนไหนขอตัวอย่างหน่อยที่จะให้ครู วุฒิชัยโอ้เก่งมากค่ะพอค่ะครูวุฒิชัยคะเดี๋ยวนำกล้องมาถ่าย นี่ก็เป็นผลงานของนักเรียนนะคะที่ หลังนักเรียนขาเงียบปรบมือหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากที่คุณครูมันสอนโดยใช้นวัตกรรมนะคะชุดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านข้อความก็จะให้ฝึกนักเรียนอ่านสะกดคำทีละคำหลังจากนั้นก็เป็นการทบทวนค่ะก็คือให้นักเรียนเขียนคำลงไปในแบบฝึกทักษะการเขียนสะกดคำก็ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะที่เข้ามาดูคลิปครูมันตุลากันแล้วก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ